เชิญท่านณัฐชาตามด้วยท่านมณฑลโพคายนะครับ
ท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพครับผมณัฐชาบุญชัยอินสวัสดิ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรกรุงเทพมหานครพรรคก้าวไกลจากชาวบางขุนเทียนครับวันนี้ขออนุญาตหารือท่านประธานผ่านไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง3เรื่องหลักๆด้วยกันนะครับเรื่องแรกครับถนนบริเวณริมคลองหัวกระบือครับเป็นถนนที่อยู่ระดับเดียวกับระดับน้ำในคลองเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องการที่จะมีเขื่อนกั้นน้ำเพราะว่าตอนนี้เนี่ยพี่น้องประชาชนประสบอุบัติเหตุเพราะว่าไม่ทราบว่าอันไหนระดับถนนอันไหนระดับคลองแล้วก็แสงสว่างก็มีไม่เพียงพอครับเพราะฉะนั้นขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปช่วยเหลือและก็จัดสรรงบประมาณในการก่อสร้างโดยด่วนแล้วก็แก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเบื้องต้นนี้เพื่อไม่ให้พี่น้องประชาชนได้ประสบอุบัติเหตุด้วยครับ เรื่องที่2ครับเรื่องสุนัขจรจัดผมได้ปรึกษาหารือได้ยื่นกระทู้ไปในหลายๆครั้งแล้วนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขออนุญาตทวงถามมาผ่านท่านประธานนะครับว่า หน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆได้ตอบกลับมาบ้างหรือไม่เรื่องของสุนัขจรจัดเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยวิกฤตโรคระบาดก็ดีวิกฤตเศรษฐกิจก็ดีทำให้พี่น้องประชาชนหลายๆคนถึงแม้ว่าจะใจดีหรือจะรักสัตว์หรืออะไรต่างๆก็ต้องรัดเข็มขัดเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้เข้าไปดูแลและก็ไม่ได้ไปควบคุมทำให้สุนัขจรจัดตอนนี้เป็นปัญหามากยิ่งในชุมชนแออัดในพื้นที่เขตบางขุนเทียนในหลายๆชุมชนนะครับ เรื่องที่3ครับฝากไปถึงท่านนายกรัฐมนตรีช่วยดูแลกระทรวงพาณิชย์กระทรวงเกษตรและกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ว่าให้องคาพยพของกระทรวงต่างๆหรือกลไกของกระทรวงต่างๆในการใช้กลไกอำนาจงบประมาณภาษีจากพี่น้องประชาชนหรือนโยบายต่างๆของกระทรวงไปหาเสียงล่วงหน้าไปใช้เฉพาะเจาะจงกับกลุ่มหัวคะแนนกลุ่มตัวเองเท่านั้นสร้างผลกระทบและก็สร้างความลำบากใจให้กับพี่น้องประชาชนครับร้องเรียนเข้ามาว่ามีการเลือก ปฏิบัติในแนวนโยบายของรัฐบาลซึ่งเป็นงบประมาณภาษีของพี่น้องประชาชนทุกคนที่ไม่ควรเลือกปฏิบัติครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ